สวัสดีครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นข่าวเกี่ยวกับทางแอปพลิเคชัน ROBINHOOD ประกาศยุติบทบาทการให้บริการลงพี่น็อตก็รู้สึกเสียใจนะครับ แล้วก็เสียดายแอปพลิเคชัน ROBINHOOD มากๆ เพราะว่าเป็นแอปที่ดีที่สุดตั้งแต่พี่น็อตเคยเป็นไรเดอร์มาแล้ว ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ขับมาเป็นเวลานาน ก็ยังรู้สึกเสียใจเสียดายนะครับในแอปแอปนี้มากๆ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีคำสั่งฟ้าผ่าประกาศยุติการให้บริการของแอปพลิเคชัน ROBINHOOD นะครับจากคณะกรรมการของ เอส ซี บี เอ็กซ์ นะครับมีมติอนุมัติให้ยุติการให้บริการแอปพลิเคชัน ROBINHOOD ในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สองทุ่มเป็นต้นไป หลังจากที่แอปพลิเคชัน ROBINHOOD นะครับได้มีการช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาสำเร็จลุล่วงเรียบร้อยเป็นอย่างดีแล้วเนี่ยนะครับก็ได้เวลาที่จะสิ้นสุดลงในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมแล้ว พอได้ยินข่าวโอ้โหรู้สึกนะใจหายนะครับใจหายพูดกี่ทีก็ใจหายรู้สึกเสียดายแอปแอปนี้มาก จริงๆแล้วแอป ROBINHOOD เนี่ยเขาตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อ ลูกค้า ได้กินอาหารแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย สั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันได้ไม่ต้องเดินทางออกไป นะครับเจอกับโรคโควิด สิบเก้า ร้านค้าได้ทำอาหารที่มีคุณภาพอาหารอย่างเต็มที่ นะครับแล้วก็เก็บค่า จี พี จากร้านค้าน้อย ร้านค้าก็มีรายได้ไรเดอร์นะครับได้รับค่ารอบเยอะที่สุดในบรรดาแอป Food Delivery ในไทย เรามองว่าเฮ้ย เอส ซี บี เนี่ยตกลงเขาเจ๊งเหรอ พี่น็อตว่าเขาไม่ได้เจ๊งนะครับ เพราะปกติเนี่ยเขาจะมีเงินในส่วนเนี้ยเอามาช่วยเหลือสังคมนะตลอดอยู่แล้วนะครับแต่พอดีว่าไองาน Food Delivery เนี่ยที่มีแอป ROBINHOOD ขึ้นมาเนี่ยมันตอบโจทย์กับช่วงโควิด สิบเก้า พอดี แต่ตอนเนี้ยโควิดมันก็ห่างหายไปบ้างแล้วเบาบางลงไปมากแล้วนะครับมันก็เลยถึงเวลาที่ ROBINHOOD เนี่ยต้องถอนทัพกลับมาเพื่อเอาเงินในส่วนนี้ไปช่วยเหลือสังคมในด้านอื่นๆต่อไป ซึ่งแอปเขาเนี่ยเป็นแอปที่ดีมากๆนะครับเวลาที่ลูกค้าจ่ายเงินนะครับก็จ่ายผ่านแอปธนาคารลดการสัมผัสเงินไม่ซับซ้อนไม่มีการพ่วงงานซ้อนสามนะครับไม่ลดค่ารอบจนน่าเกลียดจนเกินไปและก็ไม่เคยเอาเปรียบไรเดอร์เลยและพี่น้องก็เคยคิดต่อไปว่าถ้า ROBINHOOD เนี่ยไม่ได้อยู่ในตลาด food delivery แล้วจะเป็นอย่างไรก็ไม่นึกเหมือนกันนะครับว่ามันจะมาถึงได้ไวขนาดนี้ นะครับมันเร็วเกินไปมันกระทันหันนะครับก็สุดท้ายนะครับ ROBINHOOD ก็ต้องจากพวกเราไปจริงๆนะครับเรียกว่าเป็นคำสั่งฟ้าผ่าก็ว่าได้นะครับเพราะว่าพี่น็อตเนี่ยยังเห็นส่วนต่างๆของทาง ROBINHOOD เนี่ยยังขับเคลื่อนอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ROBINHOOD Travel นะครับยังยิง ad โฆษณาอยู่เลยนะครับเกี่ยวกับการจองตั๋วโรงแรมตั๋วเครื่องบินตั๋วการเดินทางต่างๆหรือจะเป็นเรื่องของรถไฟฟ้า อี วี หรือการรับสมัครไรเดอร์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือวันพรุ่งนี้ก็ยังคงดำเนินการอยู่ นะครับเรียกว่ามันน่าจะฟ้าผ่ากระทันหันจริงๆพี่น็อตคิดว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยที่ทำงานต่างๆของ Robinhood เนี่ยก็ยังคงขับเคลื่อนการทำงานอยู่และก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าแอปจะปิดตอนไหนแต่พอเขาประชุมมาแล้วนะครับสั่งปิดเลยก็น่าจะเรียกว่ากระทันหันทุกๆอย่างยังขับเคลื่อนตามปกตินะครับนะถ้า Robinhood เนี่ย เขารู้ว่าเขาจะปิดพี่น็อตเชื่อว่าหลายๆอย่างเนี่ยคงไม่ดำเนินการแล้วคงจะปล่อยแฮนด์ไปนานแล้วแต่ตอนนี้นะยังมีประกาศรับสมัครไรเดอร์อยู่เลย นะครับวันพรุ่งนี้นะวันที่ยี่สิบเจ็ด นะครับแสดงว่ามันกระทันหันจริงๆจริงๆอะ Robinhood อะ ถ้าอยากทำต่อทำต่อได้นะ แต่ถ้าทำต่อแล้วมันจะดูเหมือนเอาเปรียบไรเดอร์เอ้ายังไงล่ะ ทำต่อง่ายๆเลยนะพ่วงงานซ้อนสามสิ ลดค่ารอบลง นะครับปัดความรับผิดชอบทุกอย่างให้ลูกค้าร้านค้าไรเดอร์ไปรับจบเอง ทำเหมือน pattern กับแอปอื่นๆที่เคยมีมา แต่ Robinhood ไม่ทำครับ Robinhood เลือกที่จะยุติการให้บริการ ยอมหักไม่ยอมงอไม่ยอมที่จะเอาเปรียบใครต่อจริงๆเนี่ยจะเห็นแก่ตัวก็ได้นะครับ จะเห็นแก่ตัวที่ว่าเฮ้ยกูทำไงก็ได้เว้ยให้แพลตฟอร์มนี้มันอยู่ต่อเพื่อที่มีโอกาสที่จะสร้างกำไรเอ้ยกูลดค่ารอบเลยเฮ้ยกูพ่วงงานเลยกูทำอะไรทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองรอดกูเห็นแก่ตัวเลยแต่ Robinhood เลือกที่จะไม่ทำและยุติบทบาทนี้ลงเนี่ยแหละครับความเป็น Robinhood เขาไม่กดขี่เขาไม่เอาเปรียบใครเฮ้ยพี่น็อตพี่น็อตเนี่ยเป็นลูกกระโปก Robinhood หรือเปล่าที่ผ่านมาต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าพี่น็อตเนี่ยได้ร่วมงานกับทาง Robinhood เพียงแค่พี่น็อตเป็นไรเดอร์เท่านั้นนะครับเขาไม่เคยมาสปอนเซอร์ใดๆกับช่องพี่น็อตเลยเสื้อกระเป๋าต่างๆนะครับพี่น็อตซื้อเองมาทั้งหมดจะมีอยู่อย่างหนึ่งครับที่พี่น็อตได้มาจากทาง Robinhood แบบฟรีๆและได้เหมือนกับไรเดอร์คนอื่นๆทั่วไปนั่นคือวัคซีนแอสตราเซเนกาของการรักษาเชื้อโควิด สิบเก้า ในช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่ วัคซีนเนี่ยหาได้ยากนะครับแม้กระทั่งหน่วยงานราชการเนี่ยยังไม่สามารถที่จะหาวัคซีนได้เลยนะครับแต่ทาง Robinhood เนี่ยมีฉีดให้กับทางไรเดอร์ก่อนเลยอันนี้พี่น็อตต้องขอขอบพระคุณจากทาง Robinhood มากๆนะครับที่มีส่วนนี้ให้กับไรเดอร์และก็พี่น็อตนะครับที่ได้รับมาถ้าไรเดอร์ที่หัวสมองดีนะครับเขาจะดูออกว่าทาง Robinhood เนี่ยไม่เคยเอาเปรียบใครเลยนะครับและเขาก็ไม่ได้เจ๊งด้วยที่เขาจะปิดตัวลงไปแบบนี้ต้องมองว่า เอส ซี บี เอ็กซ์ เนี่ยเขาเป็นเครือที่บริหารงานมาตั้งนานแล้วนะครับในการที่จะเอาเงินไปช่วยเหลือตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับเขาทำเป็นโครงการโครงการไปและ Robinhood เนี่ยมันก็เป็นแค่โครงการโครงการหนึ่งไม่ใช่ว่าเขาเจ๊งนะครับ และอีกอย่างหนึ่งช่องพี่น็อตเนี่ยไม่เคยวิจารณ์ Robinhood เนี่ยไปในแนวทางลบเลยนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ไม่เคยเอาเปรียบไรเดอร์เลย ซึ่งแอปของเขาเนี่ยเป็นแอปที่ดีจริงๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องมาสปอนเซอร์ใดๆเนี่ยพี่น็อตก็ช่วยพูดช่วยโปรโมทให้อยู่แล้ว ส่วนในเรื่องของรถไฟฟ้าเงินประกันนะครับพี่น็อตว่าน่าจะได้คืนนะครับแต่ที่ข่าวออกมาคือเงินประกันเนี่ยได้คืนแน่ๆนะครับเรื่องของรถไฟฟ้าเนี่ยพี่น็อตคิดว่าเขาน่าจะมีระบบจัดการ นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำสัญญาส่งคืนอะไรแบบนี้พี่น็อตเชื่อว่า Robinhood เขาไม่เอาเปรียบเราอยู่แล้ว นะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องไปคิดโวยวายอะไรมากนะครับเขาไม่ลอยแพไรเดอร์อย่างแน่นอนและประกาศเนี่ยเขาประกาศออกมาล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งเดือนเศษๆให้เราได้มีเวลาเตรียมตัวในการจะไปทำงานอื่นไปสมัครแอปพลิเคชันอื่นนะครับหรือวางแผนไปทำอะไรใดๆก็แล้วแต่นะครับยังมีเวลามันไม่กระทันหันแบบว่าประกาศปุ๊บปิดปั๊บนะครับยังมีเวลาเตรียมตัวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนที่น่าจะไปเนี่ยไม่ควรที่จะเป็น Robinhood ด้วยซ้ำ นะครับมันน่าจะเป็นแอปที่ขูดรีด มันน่าจะเป็นแอปพวกนั้น นะครับที่มันพ่วงสามมีเงื่อนไขเยอะๆให้ไรเดอร์ไปรับจบเองจัดการแก้ไขปัญหาเองมันน่าจะเป็นแอปพวกนั้นมากกว่า มันไม่น่าเป็น Robinhood เลยและต่อไปถ้า Robinhood ไม่อยู่เนี่ย มันไม่มีอะไรเป็นตัวเขาเรียกอะไรนะเป็นตัวค้ำประกันค้ำจุน กลุ่มงาน food delivery ในไทยแล้ว นะต่อไปเนี่ยมันก็จะเฮ้ยอ่ะกูหมดไอ้นี่ไปแล้วหนึ่งอ่ะต่อไปกู pattern นี้เลย pattern ของการขูดรีดแบบเต็มที่โดยที่ไม่ต้องไปแคร์ใคร นะครับมีทั้ง ร้านค้าลูกค้าและก็ไรเดอร์เนี่ยหลายคนนะครับส่วนมากจะเสียดายแอปพลิเคชัน Robinhood ที่ปิดตัวลงไปคนดีมักไปไวนะครับมันเป็นอย่างนี้เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ถ้าไอ้ชั่วๆเนี่ย ไอ้ที่ขูดรีดเอาเปรียบคนอื่นเนี่ยอยู่ได้อีกนาน นะครับยืนได้ยาวๆสุดท้ายนี้นะครับพี่น็อตก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับแอปพลิเคชัน Robinhood นะที่ เคยให้พี่น็อตเนี่ยได้เข้ามาทำงานเป็นไรเดอร์นะครับขับรถส่งอาหารแล้วก็มีรายได้จากแอปแอปนี้นะครับเรียกว่าตอนนั้นเนี่ยรายได้ดีนะครับแล้วก็มีความสุขมากที่สุดในการที่จะขับรถเป็นไรเดอร์เลยก็ว่าได้ในช่วงเวลานั้นนะครับได้รู้จักกับเพื่อนฝูงต่างๆนะครับก็มาจากแอปพลิเคชัน Robinhood นี่แหละเรียกว่า Robinhood เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันต้นแบบนะครับที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากจริงๆตอนนี้ประกาศปิดตัวลงไปแล้วนะครับในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับพี่น็อตก็คิดว่าในอนาคตนะครับถ้าทาง Robinhood เนี่ยมีอะไรขึ้นมาใหม่นะครับก็อาจจะมีโอกาสได้ร่วมงานกัน นะครับรู้สึกเสียดายเสียใจในแอปพลิเคชันนี้จริงๆนะครับคุณเป็นแอปที่ดีที่สุดนะครับที่เคยมีมาจริงๆครับ Robinhood ครับ